นี่มีเมียกันหรือยังเนี่ย
เออผม
พี่บอกเลยนะถ้ายังไม่มีอย่าลิเมียเลยนะ
ทำไม
ดูอย่างชีวิตพี่มีความสุขที่ไหนเสียตังค์ไปนั่งขอยังต้องมานั่งกลัวมันอีก
ไม่มีความสุขเลยชีวิตพี่
ไม่มีความสุข
ทำไมไม่เลิกกับเขาไปอะพี่
โถ่ แหมถ้าไม่ติดว่าเป็นลูกผู้ชายนะนะเลิกไปตั้งนานแล้วโถ่ขี้เลอย่างนี้ใครจะเอา
เมียพี่เหรอ
กูเนี่ย
อ้าว
หาได้อย่างนี้ก็บุญวาสนากูแล้ว
ฟังฉันมั่งได้ไหมฉันน่ะอยากจะบอกมากเลย
ฉันไม่ดีไงเธอพูดไปเลยเดี๋ยวถ้าไม่จริงนะเดี๋ยวเตะพวกนี้โชว์เธอเดี๋ยว
เฮ้ย
ได้เลย
แต่เมียโชว์ผมดิ
เออ
เออ
เข้าข้างใช่ไหม
พูดไป
แต่ก่อนนะเวลาเดินไปไหนมาไหนจับมือฉันนั้นแน่นมากๆเลย
แล้วเดี๋ยวนี้ยังจับอยู่ไหม
ไม่จับแล้ว
อ้าว
เอ้ยไม่ใช่จับ
อ้าวอ้าวอ้าวยังไง
เปลี่ยนใหม่
เฮ้ยใครมาวะ
จับ
เฮ้ยใครมาวะเนี่ย
มัน รีบด่าไงรีบด่าไง
รีบรีบรีบจับ
อ๋อจับเหมือนเดิม
ไม่แต่ว่ามันไม่แน่นเหมือนเดิมมาเซ่
อ้าว ตายตาย
เมื่อก่อนนะพูดจาคะขาจะจ๋า
แล้วเดี๋ยวนี้พูดเหมือนเดิม
พูด แต่ว่ามันไม่ได้ฟีลลิ่งอะ
อ้าวเป็นเลขไป
เมื่อก่อนนะตัวก็เหม็น
เดี๋ยวนี้ไม่เหม็น
เหม็น เหม็น เหม็นยิ่งกว่าเดิมอีกอะพี่
ช็อตก็ไม่ถูกเลย ไม่แปลงไง
อันนี้ดักทางยาก
ประจานประจานผัวทำให้กูอับอายช็อตสองสามจังหวะ พูดเลยแล้วที่เธอจะให้ฉันพูดไหม
เฮ้ยพี่ยา
อยู่กันใหม่ๆให้ทำกับข้าวแค่ทอดไข่ยังทอดไม่
ง่ายง่ายทำง่ายง่าย
พี่ให้โอกาส
เออ
บอกมึงไปทอดมาใหม่เลยนะ
อ่า
เอากรอบๆนะ
อ่า
มันก็ทอดมาให้แต่ใส่เปลือกมาด้วย
อ้าว
บอกอะไรของมึงเนี่ยไอ้แก้ว
อ่า
นี่ใส่เปลือกมากูจะกินยังไง
เออ
มันเสียงเลยเอามึงกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไปดิ
เถียงว่า
เออ
โอ้ อยู่ได้ ทนได้เปล่า อยู่ได้ยังไงล่ะ
ใช้ไม่ได้พี่ พี่เลิกได้เลิกเลยผมว่าพี่อะหาหาได้เยอะแยะ
ใช่
เออดูพี่ยังรออยู่
อ่า
ใครใครก็พูดอย่างนี้นะแต่พี่รักสงสารไงสภาพงี้เลิกกับพี่ไปใครจะเอา
เพราะดูทรงแล้วมี ทรงพี่ผู้หญิงเยอะนะ
ไม่มี เออทรงพี่นะจะมีผู้หญิงเยอะ
เออ
ผมเคยเห็นพี่ไปนั่งอยู่ตามพระรามเก้าอะ เฮ้ยหน้าไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่โว้ยจำผิดแล้วเมาเมาเมาโทษโทษโทษ
ใช่ใช่กูนั่นแหละกู หน้าพระรามเก้ากูรอมิ้นรอมิ้น
พี่ก็จะไปอย่างนั้นสิ
เฮ้ยชงมาขนาดนี้แล้ว พี่รอน้องมิ้น
พี่ พี่เชื่อผมเลิกไปเลยไม่มีใครเอาเมียพี่เชื่อผม
เลิกไปหาผัวยาก
หาผัวยาก
มือสอง
เป็นผมเนี่ยผมเห็นก็อีแล้วไปเดินตามห้างแล้วเออไม่เอาอะ
ดีนะเตือนสติพี่
พี่เดินออกไปแบบไม่ต้องลำไม่ต้องลาเดินไปเลยแล้วไปเก็บเสื้อผ้าที่บ้านเอา
ใช่
คนอย่างกูกูเลิกกับมึงตอนนี้กูเลิกสมบัติกูยกให้ทั้งหมดมึงเอาไปเลย
ผู้หญิงกูเนี่ยเดินหยิบที่ไหนก็ได้
โอ้โหผู้หญิงกูนี่เดินหยิบที่ไหนก็ได้
รอหน้าไรนวลมาเป็นเข่ง
โอ้โหจะจะกรุงธนก็มี ร้านในบัตรกรุงธนก็มี บัตรกรุงธนวิลล่านี่โอ้โห รู้เยอะเลยพวกนี้รู้เยอะ
ไปพี่
เลิกกูเลิก
อีกทีพี่มึงกับกูเลิกกันอีกที
มึงกับกูเลิกกัน
จบเลยโชคดีพี่
เออ
แต่งงานกับผมไหมครับ
แต่งค่ะ เอาแบบนี้ค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ค่ะ
ซัสซัส E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัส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  E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี.